ยิ้มให้ปู่หน่อยยิ้ม
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ครูน้อย ร้อยเอ็ดจ้า มื้อนี้มาบ้านน้องเพลงจ้า น้องเพลงได้ หนึ่งปีสองเดือนแล้วจ้า เป็นหยังล่ะนั่น พี่แพรใส่อะไรนั่น ฮะ
แพ้ไม่สบาย
เป็นอีกแล้วไม่สบายอีกแล้วพี่แพรไม่สบายแล้ว
ใช่ขาบวม
อืม
เป็นไข้คือขาบวม
ไข่ลงไข่ไข่ลงขา ชื่อน้องเพลงมาได้ น้องเพลงยังเก่ง น้องเพลงยังเก่งปะยางปะ ยางปะ
ไปบุญยางไปไปเบิ่งปะ
ยางปะ
ไปย่างเล่นปะ
ยางไปเล่นนะ
ไปดูสวนไหม
ไปเบิ่งสวนนะเดี๋ยวมาดังไฟเนาะ มาดังไฟ ย่างเนื้อให้หมากินเนาะ นะ จึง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  จึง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  จึงจึงเอ็นปูเนี่ยปู อืมอืมควายบ่ลูกควาย เออควายควาย ควายควายควาย ควายควาย อืม
นี่
อืม ผู้ใดพ่อเนี่ยต่ำ
เอาเฟืองไปให้งัว
เรื่องของเรื่องก็พูด เมื่อบ่ได้มาหลายอยู่พี่ล่ะ
แม่นบ่
เมื่อบ่ได้มาอยู่พี่แล้ว
บักหลาสิย่างไปเบิ่งโพนเนาะ
บ่ย่างไปเล่นดินปะ <laughs> ไปย่างเล่นดินปะ เล่นดินปะ ไปย่างเล่นดินปะ เล่นดินปะลูก
เล่นอยู่ครับ
ไปเล่นดินปะ เด็กน้อยกับกองดิน เด็กบ้านนอก
อ๋อเพิ่นเขาเอาสิถมขึ้นอีก
ลงเป็นเด็กเลย นี่ได้ดิน
บ่เล่นบ่เล่นบ่ให้เล่นนะ
ว่าเล่นนะตัวว่าเล่น ว้ายว้ายว้าย
ไป พูดยางไปกว้างพุ่นไป
ไปไปทางพุ่น
ไปโพนไปเบิ่งโพนปลูก
ไปพุ่นไป
ปีนี้ปลูกหยังไงปีนี้ อุ๋งอิ๋ง
ไปยางให้น้องเพลงยางดีกว่า
ไปยางเร็วไง
น้องเพลง
ไปเลย
น้องเพลงเดินเก่งอ่ะจ้ะ
ไปเลย
มาไหม
คุณเลยครับ
น้องเพลงเดินเก่งแล้ว เดินคล่องแล้วจ้า
อืมตกตก อุ้ย
อันยาผ้ายางเยอะกับว่ายาง
ย่าก็บ่เบิ่งหลาน
ยากับว่าเบิ่งหลาน หลานกับยางไปทั่วที่
อันนี้ก็ สวน
มา
ต้นไม้สวนน้อยๆยางนงยางนา
มาลูกมา
พะยุงมีบ่ได้อยู่นี่
ไอตัวเขียวแล้วป่ะไอตัวเขียวป่ะ
ใหญ่เร็วตัว
หาลาเนี่ย
หืม เห็นแล้ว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 
อันนี้ <laughs> เบิ่งทางในติละลูก
ตกเฮ้ย
<laughs> บักหมี ไม่ นะ มาจังกินข้าว ยัง หมวกเขามันหมอกลงมาล่ะ
วะบ่ทันลงดอก
บักหมี บักหมีเอ้ยบักหมี
นี่จักหน่อยเราก็มาจับหยังจิ้งหรีด
จับกิโล
จิรอ
นั่งดำ
จักหน่อยนี่ล่ะ เมื่อหน้าหนาวแม่นบ่
เอาจะได้จับว่าละวานปอเที่ยงหรอ เอาเสื้อละวานงามนั่นตัว
เอ้า
เมียนบ่ อันนี้หน้าพ่อต่อมบ่นี่
แม่น แม่น
เออ
กะละวานนี่บ่เที่ยง
เออ
พูดหน้าสารวัตรแล้ว
เออ
เอาแล้วบ่ทันได้วานตัวหม้องหั้น
อืม ละวานใส่ค่ะ
พูดละวานติดกันทางพู้น
เกินว่าไปเบิ่งกันนะ เอ้า <laughs> อันนี้
เกิดอยู่
<laughs> อันนี้มันหาอย่างนั้น <laughs> อันนี้มันหาอย่างฮะ ฮะ <laughs> มาดูผักจ้ะ โอ้ยก็จะผักสะระแหน่โอ้ย ผักอันนี้ พอเสียผักสะระแหน่ได้แล้วไป
อืม
ไปให้อยู่ดอก
หอมปลูกหอม
บางแม่ดีแต่มีคนมาโหดให้เรา นะ
กระเทียมตัวนี้กระเทียม
อืม
อันนี้แปลงกระเทียม
ว่าจะได้ซื้อน้ำใหม่ๆอยู่นะ <laughs> พูนบักพริกจุ่มเลย
กระเทียม
นี่อ้าวก็ปล่อยให้มันเหี่ยวจ้ะ
หอม
อืม มั่งแน่บักเขือไหม
คนดูแลบ่อันบ่สบายเบิ่งแหน่มันหล่นเต็มอยู่
เก็บเอาบ่บักเขือน่ะ
อืม
อืม
เราบ่ได้
ดีตัวเรามาหดได้จัง
อืมนี่เบิ่งแหน่
อันนี้ก็บ่ได้เก็บเห็นว่ามันออกดอก
อืมมันออกดอกเลย
บ่ได้ทำสาวมา
แปลงหอม
โอ้บ่ได้ทำสาวมาโอ้ บ่ได้ทำสาวมัน อันนี้เราปลูกหลายๆอยู่ตัวละเนาะ เราปลูกหลายๆอยู่ นี่ตัวนี่
บักเขือก็บ่ได้เก็บ
เออเจ้าบ่ได้
บักพริก งามคักเลย
เก็บงาม หากับไม่เหี่ยวเท่าข้าง
ไปเบิ่งปอเทือง ปอเทือง
เบื้องหลังแม่ขอไปเอานี่ก่อน สลัดแหน่แล้วกันไปเน็บ
น้องเพียงจะไปไหน ลมได้ลมได้ ลมลมแท้ลมแท้ กลับมาแล้ว กลับมาพี่แล้วลูกแล้ว น้องเพียง ไม่ไปไม่ไปกลับมาแล้ว
เพลงเพลง
มากลับบ้านแล้ว น้องเพียงกลับบ้านเลยแล้ว
เพลง
ไปเอาเลยไปแล้วนู่นไปแล้วนู่น
เฮ้ยไปเฮาหลักหนีไปเฮาไปลี่เฮาไปลี่เลยไปเฮาไปลี่เลยน้องเพลงมามา
ไป มาแล้วมาแล้ว
อืม
เออ
ว้ายบักเพกบักเพก
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
ไปพ่อน่ะ เอ้ย นี่ เขาจะไปอันไต่หน้าไฟเหรอวันนี้ อืมแต่กี่พอแล้วหดไว้เด้เห็นไหมล่ะ
บอกที่แรกไปบ้านพูดมากตอนนี้มาบ้านใหม่ไอ้ทอว่าบ้านใหม่
มา
พอเดี๋ยวมันขึ้นละพอเที่ยง
นก นกบิน
ตรงนี้ก็บ้านป้อเทือง
ไปคือบ่เห็น
บ้านดองตัวนี้บ้านดองผู้ใดผ
แม่เห็นู้
ใดมันกำลังขึ้นพุ่นน่ะ
แม่มองนี่คือบ่เห็น
โอ้ตัวนี้บ้านใหม่ได้บ้านนี้ตัวไหน โอ้ มันบ่ได้ขึ้นอันนี้เพิ่นไอ้ทอว่าบ้านว่างหันหนึ่ง
ไปเมื่อยขา เมื่อยแขน
ครับเพลงบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
บายบา ย จ้า จ้า จ้าก่อนเอาจ้าก่อนเอา
จ้าพร้อม
เอาจ้าก่อนจ้า
ครับ
จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ได้จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ได้จ้า ครูน้อยร้อยเอ็ดจ้าบายบายน้องเพลงบายบายหน่อยบายบาย
บ๊ายบายนะ
เอฟ ซี ไหนเนี่ย
บ๊ายบา
บายบา
ย
ย